ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยผมอ่ะ วันนี้ผมมีนี่ครับผมอันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะอันนี้คือประทัดวิวปั่มนางเอ็นนะผม ซึ่ง แต่ละที่ก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะผมอันนี้คือบั้นไฟจิ๋วแล้วกันอ่ะ <laughs> มันเท่ดีนะบางทีผมก็อยากไปโซนอีสานนะผมเพื่อที่จะไปเรียนรู้วิธีการทำบั้นไฟอยู่นะมันเจ๋งดีนะผมซึ่งครับผมว่ามีน้องคนหนึ่งครับผมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ลองจุดประทัดลองจุดประทัดว่ะลองจุดวิวป่ามแบบ อะไรนะถอนไม้ให้ทองไม้แล้วก็จุดให้ดูหน่อยแบบนี้ผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมเดี๋ยวจะไปยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินทรอนมา โอเคนะผมอันดับแรกนะผมมีประทัดวิวป่ามแบบ2แบบนะอันนี้คือแบบเล็กแล้วก็อันนี้คือแบบใหญ่นะครับผมพี่น้องฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะผม อ่ะนี่ไงเดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะผมอ่ะ แกะ ปึ๊บ แกะแล้วเดี๋ยวเรามาจุดกันระวังด้วยนะผมระวังมันจะพุ่งมาหาเรานะผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาจุดกันเลยนะผม มา โอเค โอ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ดีนะผมหางไปทันนี้แล้วก็จุดนะดูดิ เฮ้ยอีกนัดหนึ่งแล้วกันนะฮะผมอ่ะนี่ครับผมอ่ะ ขอแกะก่อนนะพี่น้องอย่าไปทำตามนะผม อ่ะ นี่จุดใส่แบบนี้ดีไหม <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวดงแบนนะผมไม่งั้นพี่กล้าจุดนะน่ะ <laughs> ล้อเล่นนะผมอ่ะโอเคล้อเล่นนะผมอย่าไปทำตามนะผมอ่ะพร้อมกันแล้วมา เป็นไง อย่าหาจุดแบบนี้นะผมมันอันตรายนะผมจุดแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจุดแบบนี้ดีกว่า จุดแบบนี้ดีกว่านะฮะผม แบบนี้ นี่แบบนี้ดีกว่า โอ้โห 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 พุ่งใส่ขาผมเลยวะ สงสัยผมจะแน่งเกินนะพี่น้องเอาใหม่นะครับผมอีกนัดหนึ่ง เอาจะต้องจุดแบบนี้ว่ะอ่ะนี่ไงให้มันพูนไปเข้าป่านะ โอเค มา นี่เป็นไง เป็นไง รอบนี้เดี๋ยวเรามา จุดแบบอะไรนะ เฮ้ยพี่น้องนี่คือแบบ ใหญ่นะ ถอครับผมปั้มเอ้าเย้เค เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันหลุดเลยว่ะพี่น้องแค่ตกลงมาแค่นี้ดูดิ โอ้ผมไม่จำเป็นต้องแกะแล้วดูดิตัวนี้หลุดแล้วเนี่ย มันอยู่ในกล่องกระดาษแค่นั้นเองนะผมอ่ะ นี่โอ้โห คือเฮ้ย นี่คือวิปปัมแบบใหญ่นะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอจุดแบบไม่ต้องมีอ่ะแต่ก็ แบบนี้โอ้ยอันตรายนะเนี่ยแบบเนี้ย ไม่รู้จะพุ่งมาใส่ใครนะผมโอเคน้องๆหนีกันเลยนะผมโอ้ไป โห ดูดิ เป็นไง เสียงดังไหม ถ้าเสียงยังดังไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวผมเนี่ยจะจุดลงไปข้างล่างนี้นะครับผม อ่ะ มากันเลย โอเค โอ้โหหนีไม่ทัน โอ้โหมันไม่พุ่งไปเลยว่ะ ลูกนี้มันไม่พุ่งไปเลยว่ะ สงสัยมันไปโดนนี่ไง อีกนั้นหนึ่งครับผม อีกนั้นหนึ่งเราขอยิงแบบ อะไรนะ มาเดี๋ยวเรามายิงแบบนี้แล้วกันนะฮะนี่ครับผมอ่ะ โห พร้อมกันแล้ว เอ้า โอ้โหมีลมว่ะเอาไหมเอาไหม โอเค โอ้โห ดูดิ เฮ้ยวิวป่ามแบบนี้เจ๋งอยู่นะ เจ๋งอยู่ครับผม โอ้ดูดิ โอเคครับผมคลิปนี้จะประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ